สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมเศคาริยาห์ในหัวข้อการทรงเรียกให้กลับมาหาพระเจ้า ซึ่งครอบคลุมพระธรรมเศคาริยาห์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงหกครับ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ทรงบริสุทธิ์ ทรงสัตย์ซื่อ และทรงคู่ควรที่จะได้รับการนมัสการ ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันไม่เสื่อมคลายที่ประทานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายในการศึกษาพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ เพื่อจะกลับมาหาพระองค์อย่างเต็มที่ผ่านทางการกลับใจใหม่ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซู อาเมน เวลานี้โลกกำลังแย่งชิงหัวใจของหลายคนไป ไม่ว่าจะด้วยแรงกดดันจากภาระหน้าที่ในชีวิต หรือด้วยสิ่งเย้ายวนใจของความสุขทางโลก ซึ่งทำให้หัวใจของหลายคนหันเหไปจากพระผู้สร้าง แล้วเราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไร เมื่อเราอ่านพระธรรมเศคาริยาห์ เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงเข้ามาแทรกแซงเพื่อนำเรากลับสู่เส้นทางแห่งชีวิต โดยผ่านทางผู้เผยพระวจนะท่านนี้ เราจะพบกับพระเจ้าผู้ทรงเมตตา พระองค์ทรงกำลังเรียกประชากรของพระองค์ให้หันหนีจากบาปและหันกลับมาหาพระองค์ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การทรงเรียกให้กลับใจใหม่ และส่วนที่สอง คำตักเตือนให้กลับใจใหม่ ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าทรงเรียกประชากรของพระองค์ให้กลับใจจากบาปและกลับมาหาพระองค์ ส่วนที่หนึ่ง การทรงเรียกให้กลับใจใหม่ ประเด็นที่หนึ่งคือ พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในเดือนที่แปดของปีที่สองแห่งรัชกาลดาริอัส พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงผู้เผยพระวจนะเศคาริยา บุตรเบเรคิยา บุตรอิดโด พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเศคาริยา เพื่อแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้กล่าวแทนพระเจ้า โดยเราเรียนรู้จากพระธรรมเนหมีว่าครอบครัวของอิดโดอยู่ในกลุ่มปุโรหิตที่กลับมายังเยรูซาเล็มจากการเป็นเชลย ซึ่งหมายความว่าพระเจ้าทรงเรียกเศคาริยาจากตระกูลปุโรหิต ให้มารับใช้ในฐานะผู้เผยพระวจนะของพระองค์ ช่วงเวลาแห่งการรับใช้ของเศคาริยาคาบเกี่ยวกันกับช่วงเวลาของฮักไก กล่าวคือพระเจ้าทรงเรียกเศคาริยาเพียงสองเดือนหลังจากที่ฮักไกประกาศข้อความแรก เมื่อพระเจ้าทรงตั้งผู้เผยพระวจนะเศคาริยาและฮักไกขึ้นมา เชลยที่กลับมาได้หยุดการสร้างพระวิหารในเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ เนื่องจากการต่อต้าน สภาพจิตวิญญาณของพวกเขาย่ำแย่ และพวกเขาไม่ห่วงใยในสิ่งต่างๆของพระเจ้า ซึ่งถ้าพวกเขาถูกปล่อยไว้ตามลำพัง พวกเขาก็จะหันเหไปจากพระเจ้า และดำเนินชีวิตตามวิถีทางของโลก แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงทอดทิ้งประชากรของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้มาถึงพวกเขา ผู้เผยพระวจนะทั้งสองคนได้หนุนใจประชาชนให้ทำงานที่พระเจ้าทรงเรียกพวกเขาให้ทำจนสำเร็จ พระเจ้าทรงใช้ผู้ส่งสารเหล่านี้เพื่อสอนประชาชนให้พึ่งพาพระองค์ แทนที่จะกลัวศัตรูที่เป็นมนุษย์ สิ่งนี้แสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงทำพระราชกิจอย่างแข็งขันเพื่อเสริมสร้างเราในเรื่องความเชื่อฟัง ซึ่งการสร้างพระวิหารให้เสร็จสมบูรณ์เป็นมากกว่าเพียงแค่โครงการก่อสร้างโครงการหนึ่งเท่านั้น เพราะนี่คือความมุ่งมั่นที่จะกลับมานมัสการพระเจ้าอีกครั้ง พระดำรัสของพระเจ้าเป็นการสื่อสารส่วนตัวระหว่างพระเจ้ากับเรา พระดำรัสนั้นมีชีวิตและทรงอานุภาพ สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราและนำเรากลับมาหาพระองค์ พระดำรัสของพระเจ้าให้ชีวิตแก่จิตใจที่ตายแล้ว และเยียวยาจิตวิญญาณที่แตกสลาย เราสามารถสร้างชีวิตของเราบนพระดำรัสนี้ได้ เพราะพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังและทรงยืนยันทุกถ้อยคำ พระเจ้ายังตรัสกับเราผ่านทางพระคัมภีร์ในวันนี้ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงใช้เศคาริยาในสมัยนั้น และเพราะพระองค์ยื่นพระหัตถ์มาหาเราด้วยความรัก เราจึงต้องเชื่อพร้อมทั้งเชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ ประเด็นที่สองคือทัศนคติของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระพิโรธบรรพบุรุษของพวกเจ้ายิ่งนัก พระวจนะข้อนี้แสดงให้เราเห็นความจริงที่หนักแน่น นั่นคือ บาปสร้างกำแพงกั้นระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระเจ้าทรงพระพิโรธต่อบรรพบุรุษของคนเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม เราต้องเข้าใจพระพิโรธนี้อย่างถูกต้อง เพราะพระพิโรธนี้ไม่ใช่อารมณ์โกรธ แต่เป็นพระพิโรธเพื่อปกป้องคุ้มครอง ในขณะที่ความโกรธของมนุษย์มักเห็นแก่ตัว แต่พระพิโรธของพระเจ้าเป็นการตอบสนองเพื่อปกป้อง โดยตั้งอยู่บนความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบ พระองค์ทรงใช้พระพิโรธนี้เพื่อรักษาประชากรของพระองค์ให้บริสุทธิ์ เพราะพระองค์ทรงรักพวกเขา และเมื่อบรรพบุรุษของพวกเขาหันไปกราบไหว้รูปเคารพ พระพิโรธของพระเจ้าก็เป็นการตอบสนองที่ถูกต้องต่ออำนาจทำลายล้างของบาปของพวกเขา อย่างไรก็ตาม คนบาปทั้งหลายรอดพ้นจากพระพิโรธนี้ได้ด้วยความเชื่อในพระเยซู เพราะพระเยซูคือพระบุตรผู้ทรงปราศจากบาป และพระองค์ทรงรับการพิพากษาบาปไว้บนไม้กางเขน พระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยคนบาปทั้งหลาย และด้วยความเชื่อในพระองค์ เราจึงรอดพ้นจากพระพิโรธและได้รับชีวิตนิรันดร์ ในขณะที่ผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ยังคงอยู่ภายใต้การพิพากษา ประเด็นที่สามคือ ข้อความของพระเจ้า ฉะนั้นจงบอกเหล่าประชากรดังนี้ว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่าจงกลับมาหาเรา พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า แล้วเราจะกลับมาหาพวกเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้น แม้ว่าประชาชนจะเคยเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในอดีต แต่พวกเขายังคงเพิกเฉยต่อพระวจนะของพระองค์ โดยพวกเขายอมจำนนต่อแรงกดดันแทนที่จะวางใจในพระองค์ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้พวกเขาจะล้มเหลว แต่พระเจ้ายังคงยื่นพระหัตถ์ออกมาด้วยความรัก และตรัสว่าจงกลับมาหาเรา การกลับมาหมายถึงการเปลี่ยนทิศทางเพื่อกลับไปยังที่ที่เราควรอยู่ ขอให้ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินไปทางทิศตะวันตกเพื่อออกห่างจากพระเจ้า การกลับมาก็คือการหันกลับและเดินไปทางทิศตะวันออกเพื่อกลับไปหาพระเจ้าผู้ทรงรักคุณ พระเจ้าทรงสัญญาว่าเมื่อเรากลับมาหาพระองค์ พระองค์ก็จะทรงกลับมาหาเรา พระสัญญานี้แสดงให้เห็นถึงพระคุณและความอดทนของพระองค์ที่มีต่อประชาชนที่ดื้อรั้น พระเจ้าไม่ทรงต้องการให้เราจมปลักอยู่ในบาป แต่ทรงต้องการให้เราได้สัมผัสกับความชื่นชมยินดีในการประทับของพระองค์ หัวใจของการกลับใจใหม่ก็คือ การหันหนีจากบาปและการหันกลับมาอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้า พระธรรมยากอบยื่นเสนอคำเชิญชวนที่คล้ายกันว่า จงเข้ามาใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน การทรงเรียกในพระธรรมยากอบเรียกร้องให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจต่อบาปของเรา เช่นเดียวกับพระธรรมเศคาริยา แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงยกชูผู้ที่ถ่อมใจ ถึงแม้บาปจะแยกเราออกจากพระเจ้า แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราให้กลับใจใหม่ในพระเยซู และทรงนำเราให้แสวงหาหนทางของพระเจ้า หลักการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเรียกเราให้กลับใจใหม่ เพื่อความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์จะลึกซึ้งและบริบูรณ์ เป้าหมายของพระเจ้าไม่ได้มีเพียงแค่การแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่ดีของเราเท่านั้น แต่การกลับใจใหม่ยังเป็นหนทางสู่ความชื่นชมยินดีสำหรับเราด้วย ซึ่งเมื่อเราตอบรับการทรงเรียกของพระเจ้าให้กลับมา เราก็ไม่ได้เพียงแค่รอดพ้นจากการพิพากษาเท่านั้น แต่เรายังกำลังกลับบ้านไปหาพระบิดาผู้ทรงรักเราด้วย สิ่งใดที่ขัดขวางคุณไม่ให้กลับใจจากบาปและหันกลับมาหาพระเจ้าในเวลานี้ พระสัญญาของพระเจ้าที่จะทรงกลับมาหาคุณ ช่วยหนุนใจให้คุณสารภาพบาปในวันนี้ได้อย่างไร ส่วนที่สอง คำตักเตือนให้กลับใจใหม่ ประเด็นที่หนึ่งคือการไม่เป็นเหมือนบรรพบุรุษ อย่าเป็นเหมือนบรรพบุรุษของพวกเจ้า ซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะแต่ก่อนเคยประกาศดังนี้ว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า จงหันจากวิถีและความประพฤติอันชั่วช้าของพวกเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้ฟังหรือใส่ใจเราเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ในที่นี้คำตักเตือนดังขึ้นกว่าเดิม โดยพระเจ้าทรงเตือนคนรุ่นนี้ไม่ให้ดื้อรั้นเหมือนในอดีต ซึ่งบรรพบุรุษของพวกเขาปฏิเสธที่จะฟังความจริง พวกเขาปฏิเสธพระเจ้าแล้วไปกราบไหว้รูปเคารพ ชีวิตของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีความเคารพต่อพระเจ้า ถึงแม้พระเจ้าจะยื่นพระหัตถ์มาหาพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังคงปฏิเสธที่จะฟัง พวกเขาปล่อยตัวให้ตกอยู่ในความชั่วร้าย ซึ่งทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธ คำตักเตือนนี้เร่งด่วนสำหรับเราในวันนี้ เพราะเรามักต้องการควบคุมชีวิตของตนเอง เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเรา แต่พระเจ้าทรงเตือนว่าการปฏิเสธที่จะฟังนั้นนำมาซึ่งการพิพากษา ถึงกระนั้นพระเจ้าก็มีพระทัยเมตตา พระองค์ทรงต้องการเปลี่ยนหัวใจที่แข็งกระด้างของเราให้เป็นหัวใจที่พร้อมจะเชื่อฟัง พระวิญญาณของพระองค์ทรงส่องแสงเข้ามาในหัวใจของเรา และแสดงให้เราเห็นบาปของตนเอง เพื่อเราจะได้หันกลับมาหาพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ในพระเยซูเรามีชัยชนะเหนือบาป ประเด็นที่สองคือการตรวจสอบประวัติศาสตร์ บัดนี้บรรพบุรุษของพวกเจ้าไปไหนเสียแล้ว และบรรดาผู้เผยพระวจนะมีชีวิตยืนยงตลอดกาลหรือ คำถามของเศคาริยาน่าจะทำให้ประชาชนนึกถึงความทรงจำอันแสนเจ็บปวดเกี่ยวกับบรรพบุรุษของพวกเขา เพราะการกบฏของบรรพบุรุษได้นำไปสู่การตกเป็นเชลยและการล่มสลายของบ้านเกิดเมืองนอน การที่พระเจ้าทรงถามว่าบรรพบุรุษของพวกเจ้าไปไหนเสียแล้ว หมายถึงพระองค์ทรงกำลังเน้นย้ำว่าชีวิตนั้นแสนสั้น พวกเขาทั้งหมดจากไปแล้ว นี่เป็นการเตือนอย่างจริงจังเกี่ยวกับการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะความอดทนของพระเจ้ามีขีดจำกัด และคุณไม่สามารถกลับใจใหม่ได้หลังความตาย เวลานี้จึงเป็นเวลาที่คุณต้องคืนดีกับพระองค์ ประวัติศาสตร์แสดงให้เราเห็นว่าอำนาจทางโลกนั้นไม่ยั่งยืน และรูปแบบต่างๆของบาปมักดักจับครอบครัวไว้หลายชั่วอายุคน แต่ถ้าเรามองอดีตอย่างซื่อตรง เราจะเห็นว่าชีวิตที่ปราศจากพระเจ้านั้นว่างเปล่า เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของอดีต แต่การมองย้อนกลับไปด้วยความเชื่อจะช่วยให้เราเห็นถึงความจำเป็นที่เราต้องมีพระเจ้า พบหลักฐานแห่งพระคุณของพระเจ้า และเกิดความซาบซึ้งใจในพระเยซู ประเด็นที่สามคือความเอาจริงเอาจังกับพระวจนะของพระเจ้า แต่ถ้อยคำและกฎหมายซึ่งเราสั่งเหล่าผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของเรา ก็เป็นจริงกับบรรพบุรุษของพวกเจ้าไม่ใช่หรือ แล้วเขาเหล่านั้นก็สำนึกผิดและกล่าวว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงทำกับเราอย่างสาสมกับวิถีและความประพฤติของเรา ตามที่พระองค์ทรงตัดสินพระทัยไว้แล้ว พระเจ้าทรงเรียกเราให้เอาจริงเอาจังกับพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะเป็นจริงเสมอ บรรพบุรุษเพิกเฉยต่อคำตักเตือน แต่ในที่สุดพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นจริงกับพวกเขา การพิพากษาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้เกิดขึ้นจริงตามที่พระองค์ตรัสไว้ทุกประการ อย่างไรก็ตามโปรดสังเกตตอนท้ายของพระวจนะข้อนี้ที่ว่า แล้วเขาเหล่านั้นก็สำนึกผิด ไม่ว่าจะเป็นเพราะถ้อยคำผ่านทางเศคาริยา หรือเป็นเพราะความเจ็บปวดจากการเป็นเชลย ในที่สุดประชาชนก็ได้สติ พวกเขายอมรับว่าพระเจ้าทรงถูกต้องและการพิพากษาของพระองค์ก็ยุติธรรม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าไม่ทรงมองบาปเป็นเรื่องเล็กน้อย การตีสอนของพระองค์มีจุดประสงค์เพื่อนำประชาชนให้กลับคืนสู่การฟื้นฟูสภาพ การกลับใจใหม่เป็นการตอบสนองที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้นำ ซึ่งเปลี่ยนเราจากบาปไปสู่ฤทธิอำนาจของพระเจ้า การกลับใจใหม่ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการตอบสนองด้วยความยินดีต่อพระกรุณาของพระเจ้าที่ยกภาระหนักแห่งบาปออกไป และเนื่องจากไม่มีใครปราศจากบาป การกลับใจใหม่จึงไม่ใช่กระบวนการที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่ช่วยให้เราได้พบกับการอภัยบาปและการชำระล้างจากพระเจ้า พระเจ้าตั้งพระทัยที่จะสถาปนาอาณาจักรอันบริสุทธิ์ ซึ่งประวัติศาสตร์ของอิสราเอลพิสูจน์ให้เห็นว่าพระองค์ทรงจัดการกับบาปอย่างจริงจัง อีกทั้งยังเผยให้เห็นถึงพระเมตตาอันใหญ่หลวงของพระองค์ด้วย สิ่งนี้เรียกร้องให้มีการตอบสนอง พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่หัวใจแตกสลาย และการกลับใจใหม่ก็เป็นของประทานที่ช่วยให้คุณได้เพลิดเพลินกับพระคุณของพระองค์ ในขณะที่การปฏิเสธการกลับใจใหม่เป็นการเชื่อคำโกหกว่า คุณควบคุมชะตาชีวิตของตนเองได้ อันเป็นเส้นทางที่จบลงด้วยการแยกจากพระเจ้าตลอดไป หลักการที่สอง พระเจ้าทรงหนุนใจให้เรากลับใจใหม่ด้วยความยินดี เพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ในวันนี้ การกลับใจใหม่ไม่ใช่การลงโทษที่เราควรหลีกเลี่ยง แต่เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการเติบโตของเรา ซึ่งเมื่อเรากลับใจใหม่ด้วยความยินดี เราก็เปิดโอกาสให้พระเจ้าทรงขจัดบาปและหล่อหลอมเราให้มีลักษณะนิสัยตามแบบอย่างของพระองค์ คุณมองว่าการกลับใจใหม่เป็นความล้มเหลว หรือเป็นการฝึกฝนที่ดีต่อสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ คุณจะฝึกฝนการกลับใจใหม่ด้วยความยินดีในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูอย่างไรในสัปดาห์นี้ พระเจ้าทรงเรียกประชาชนผ่านเศคาริยาห์ให้หันจากวิถีชั่วช้าและกลับมาหาพระองค์ ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าทรงเรียกประชากรของพระองค์ให้กลับใจจากบาปและกลับมาหาพระองค์ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่หัวใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้ที่ท้อแท้สิ้นหวัง ขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานแห่งการกลับใจใหม่ ที่ช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้กลับมาสนิทสนมกับพระองค์อีกครั้ง ขอพระองค์ประทานหัวใจที่พร้อมจะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ และหันกลับมาหาพระองค์โดยเร็ว กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซู อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ